สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน วิธีตรวจสอบการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัส Covid-19 จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น วันที่ 20 เมษายน 2563 เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้เปิดให้คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ โดยวิธีลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์มีดังนี้นะคะ เริ่มแรกเข้าไปที่ www. เราไม่ทิ้งกัน .com ก็จะมีปุ่มขึ้นมาทั้งหมดณเวลานี้ 6 ปุ่มนะคะ เราเลือกเมนู ยื่นทบทวนสิทธิ์ ปุ่มสีม่วง ที่มีข้อความเขียนกำกับว่าเฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ต้องการยื่นทบทวนสิทธิ์เท่านั้น จากนั้นกรอกหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน และวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ในกรณีที่กรอกข้อมูลผิดหรือกรณีที่ไม่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นั้น จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้น โปรดตรวจสอบสถานะของท่านที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ 4. เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้อง ระบบจะขึ้นข้อความว่า ความยินยอมในการยื่นทบทวนสิทธิ์อ่านแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าข้อความ ข้าพเจ้าอนุญาตให้กระทรวงการคลังเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐ หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาทบทวนสิทธิ์ แล้วก็กดปุ่มยืนยันและดำเนินการต่อ ขณะที่กดติ๊กข้อความจะขึ้นข้อความอีกว่าเป็นการย้ำนะคะ ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โปรดตรวจสอบข้อมูลที่ท่านกรอกยื่น ทบทวนสิทธิ์ แล้วค่อยกดตกลง ข้อ 6 นะคะ มาที่หน้ากรอกข้อมูลอาชีพ โดยเลือกอาชีพของท่านและกรอกชื่อสถานประกอบการของท่าน จากนั้นให้เลือกสถานที่ที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้ แล้วกรอกข้อมูลที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ จากนั้นกดยืนยันและดำเนินการต่อ ระบบจะส่งเลขรหัส OTP ให้ผู้สมัครทางโทรศัพท์ จำนวน 6 ตัว โดยให้นำเลขรหัส OTP กรอก ลงช่องข้อมูลดังกล่าวแล้วกดยืนยัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยจะมีเครื่องหมายถูกสีฟ้ามีข้อความว่า ยื่นทบทวนสิทธิ์ ยื่นทบทวนสิทธิ์สำเร็จ โปรดเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพของท่านให้พร้อมในกรณีที่เจ้าหน้าที่ติดต่อ เพื่อตรวจสอบอาชีพของท่าน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ภายใน 2 วัน เพื่อลงพื้นที่จริงตรวจสอบอาชีพ โดยเจ้าหน้าที่จะขอถ่ายรูปภาพ และถ่ายบัตรประชาชน ร้านที่ทำการค้า สำหรับผู้ที่สถานที่ทำงานปิด สามารถใช้รูปถ่ายหรือสัญญาการเช่าร้าน ใบอนุญาตประกอบอาชีพให้เจ้าหน้าที่เช็คแทนได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะส่งข้อมูลเข้าระบบมาที่ส่วนกลาง เพื่อประมวลผลว่าจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท หรือไม่ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ